สวัสดีครับ วันนี้คนที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็สายๆของวันจันทร์นะครับเนาะ จันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับเนาะ วันนี้จะวางแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ หลังจากช่วงเช้าลงแนวทางของฮานอยไปแล้วนะครับ ให้ขอฮานอยไป คลิปนี้สายๆมาก็จะเป็นของลาวพัฒนานะครับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ ก็เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด ฮานอยมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนาะ ดูแล้วไม่น่ามีนะครับเนาะ แต่ลองเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ถ้ายังไงถ้าไม่ได้ลง แต่ถ้ามีก็ทักมาขอได้นะครับ ทักมาขอได้ แต่ถ้าไม่ได้ลงนะครับเนาะ แต่ถ้ามีเช็คข่าวให้แน่ใจก่อนนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเหมือนเดิมที่สวนบางกระเจ้านะครับ ชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับ เหมือนเดิมต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็แวะให้อาหารปลาแล้วก็พักกินขนมนมเนยริมศาลากลางน้ำนะครับ ที่นั่งอยู่คือศาลากลางน้ำนะครับเนาะ ที่เห็นเป็นซุ้มๆนะครับเนาะ อยู่กลางน้ำ อยู่ริมน้ำนะครับเนาะ ไม่ใช่กลางน้ำริมน้ำทำสะพานเข้าไปนะครับเนาะ อากาศดีมากนะครับเนาะ ใครอยู่แถวนี้แนะนำนะครับเนาะ สายรักธรรมชาติแนะนำเลยครับ สวนบางกระเจ้าแถวพระประแดงนะครับ ใกล้ที่ดาวบ่าวสารคามอยู่ครับเนาะ ประมาณสิบกิโล ขับรถแป๊บเดียวนะครับเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับเนาะ ถือว่ามาเที่ยวก็ได้เดินทางไปได้ด้วยตัวเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ นานๆมองหน้ากันนะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อธรรมชาติของสวยๆงามๆเจริญหูเจริญตาฝ่านะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ดูผลเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก่อนนะครับเนาะ ศุกร์ที่แล้วที่ผ่านมาของลาวพัฒนานะครับ ผลเลขหกตัวนะครับ มีศูนย์ แปด สาม สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สาม สอง ศูนย์ ห้า นะครับ เลขหกตัว สองตัวล่างออกสาม สองนะครับ สองตัวบนก็ศูนย์ ห้า สามตัวบนก็สอง ศูนย์ ห้า นะครับ ลาวพัฒนา สาม สอง กับศูนย์ ห้า บ่าวสารามให้ไปเด่นห้ารองสี่นะครับ เสียดายมากนะครับเนาะ เรียกเด่นเข้าติดต่อกันหกงวดซ้อนนะครับเนาะ แต่จับคู่เอาไม่อยู่นะครับเนาะ จับคู่ไม่ถูกนะครับ เด่นห้าถูกต้องนะครับ แต่จับคู่ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับ ไม่มีห้าศูนย์เลย เสียดายนะครับเนาะ เสียดาย สองตัวล่างเขาออกสามสองนะครับ บ่าวทำก็จับไปก็สามห้าสามสี่นะครับเนาะก็ไม่มี ห้าศูนย์ก็ไม่มี เสียดายนะครับเนาะเสียดายอย่างที่บ่าวสามเคยบอกนะครับเนาะจะ เลขซื้อให้ติดสองตัวนี้ไว้มีลุ้นแน่นอนนะครับ ติดห้าติดสี่ไว้มีลุ้นแน่นอน เสียดายจับคู่ไม่ลงตัวสักทีเนาะจับทางไม่ได้ได้แต่ตัวเด่นนะครับหกงวดซ้อนแล้วครับเนาะจับคู่มาไอเลขเด่นเดินนาเดินดีมาหกงวดซ้อน งวดนี้ลุ้นกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงจะจับทางได้ไหม เดี๋ยวผมบ่าวสามบอกประจำนะครับว่าถ้าไม่ชอบที่บ่าวสามจับคู่ให้เลขเด่นเดินดีมาก ที่จับคู่ให้ไม่เข้าบ่าวสามจับคู่ให้สี่คู่ เอฟ ซี ก็จับหกคู่ที่เหลือไปเลยนะครับ บอกไว้ประจำนะครับว่าถ้าใครฟังจบ สี่คู่นี้ไม่มา บ่าวสามมือไม่แม่น เอาสี่หกคู่ที่เหลือเลยนอกจากห้าสองห้าสามห้าหกห้าเจ็ดแล้วอีกหกคู่ที่เหลือ จัดไปเลย ก็ถ้าใครจัดก็ได้ครับเนาะใครลูดก็ได้ครับเนาะ บ่าวสารคามไม่ลูดนะครับเนาะไม่ลูดวันนี้ไม่แน่อาจจะลองลูดดูก็ได้นะครับเนาะ <laughs> แต่วันนี้เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม เสือติดสองตัวนี้ไว้ มีลุ้นแน่นอนครับเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีลุ้นแน่นอนก็ขอให้คาดการถูกนะครับขอให้คาดการถูก ขอให้จับคู่ถูกด้วยนะครับเนาะจะได้ได้ตังค์นะครับเนาะ บ่าวสารคามไม่ค่อยรูดครับนานๆจะรูดทีนะครับเนาะ นานๆวันไหนหมั่นไส้วันไหนโมโหถึงจะลุ้นถึงจะลุ ถึงจะรูดทีนะครับเนาะส่วนใหญ่มั่นใจตัวเจาะตัวเองนะครับส่วนใหญ่ วันนี้ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะจะจับทางถูกไหมก็ สะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก่อนเราแคปเหมือนเดิม วันนี้เด่นศูนย์เด่นหนึ่งครับเนาะค่อนข้างมั่นใจอีกเหมือนเดิมว่า ถ้าติดสองตัวนี้ไว้ น่าจะมีลุ้นครับเนาะ ศูนย์กับหนึ่งค่อนข้างมั่นใจ มีเก้าตัวหนึ่งครับเนาะแต่ว่าเก้าคัดออกนะครับเนาะ มั่นใจสองตัวนี้มากกว่านะครับ ศูนย์กับหนึ่งนะครับ จับคู่นะครับศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับ ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่นศูนย์เด่นหนึ่งจับคู่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แปดคู่นะครับ แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ เน้นให้สามคู่นี้นะครับเนาะ ก็ชุดสามตัวนะครับมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมมีเก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์แปด แปดหนึ่งเจ็ดแล้วก็แปดหนึ่งแปดนะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์แปด แล้วก็แปดหนึ่งเจ็ดนะครับเน้นให้สามชุดนี้นะครับเนาะ ก็ ครบถ้วนนะครับสำหรับทาง ลาวพัฒนาที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมปีหกแปดนะครับ เหมือนเดิมนะครับอย่างที่เคยบอกถ้าใครไม่ชอบที่บ่าวสารคามเน้นจะไปจับคู่ให้นะครับเนาะ ตอนจับคู่ไม่แม่นหลายงวดแล้ว จับเองนี่ฝาก็มีเลขดีเด็ดเลขเด่นนะครับเนาะตัวไหนดีๆมาจับคู่ได้เลยครับเนาะ แต่จะเด็ดมาคู่ตัวหนึ่งทำเองได้หรือเอามาจากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะมาประกบได้เลยนะครับ ศูนย์กับหนึ่งค่อนข้างมั่นใจครับเนาะ ศูนย์กับหนึ่งค่อนข้างมั่นใจว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับน่าจะมาแน่นอนสองตัวนี้ติดสองตัวนี้ไว้นะครับเนาะ ติดสองตัวนี้ไว้ โอกาสลุ้นมีสูงนะครับเนาะถ้าไม่ได้ผิดพลาดก็ประมาณนี้เนาะ ก็ตัวเน้นนะครับ สำหรับคนงบน้อยก็ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ดนะครับสามคู่นี้ชอบที่สุดนะครับเนาะ วันนี้หวังว่าวันนี้หวังว่าให้จับทางได้ครับเนาะเอาตัวเน้นๆไปเลยเอาคืนนะครับเนาะ ตัวเน้นๆไปเลย หลังจากพลาดมาหลายงวดนะครับเนาะ มาแต่เลขเด่นถ้าสายรูดได้ได้แทบทุกงวดครับเนาะทุกงวดเลยก็ว่าได้หกงวดย้อนหลังได้รูดได้หมดแน่นอน สายรูดนะครับสายรูด ก็ประมาณนี้ครับเนาะสำหรับทางลาวพัฒนานะครับเนาะลาวพัฒนา ส่วนสงตรุษจีนจุดวันไหนบ้างก็เช็คข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะตรุษจีนลาวพัฒนาหยุดวันไหน เช็คข่าวครั้งหนึ่งถ้า ถ้าไม่มีหยุดก็จะได้ลงให้นะครับเนาะ แต่คิดว่าไม่น่ารอดนะครับเนาะเพราะว่าทาง ลาวทาง ฮานอยเขาหยุดกันนะครับเนาะหยุดปีใหม่กันเอ้ยหยุดตรุษจีนกันทุกปีนะครับเนาะ ก็ ถ้าใครอยากได้แนวทางถ้าวันไหนไม่ได้ลงนะครับเนาะถ้าเขาถ้าเขามีแล้วไม่ได้ลงก็ทักมาขอส่วนตัวได้นะครับไลน์ที่เคยให้ไปนะครับเนาะ ก็ฝากไว้คลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ